เมื่อนายแพทย์หรือหมอทำการรักษา เกิดความพลั้งพลาดหรือเหตุสุดวิสัยในการรักษาทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตเราจะเรียกร้องค่าเสียหายจากใครหน่วยงานใดได้อย่างไรหรือไม่ ซึ่งมีคดีที่เกิดขึ้นนะครับ ญาติของผู้ป่วยเกิดอาการเจ็บหลังเรื้อรังแล้วก็เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลนายแพทย์เขาตรวจ ดูแล้วก็มีหนองอยู่ที่แผ่นหลังก็มีการรักษาก็คือผ่าตัด หลังจากผ่าตัดรักษานั้นก็ ผู้ป่วยก็เสียชีวิต ซึ่งญาติของผู้ป่วย ที่เสียชีวิตนั้นก็เกิด มีความเห็นว่าการรักษานั้นน่าจะผิดปกติ ซึ่งเกิดขึ้นน่าจะเกิดจากความผิดพลาดของหมอที่เข้าไปรักษาก็ได้ร้องขอความเป็นธรรม ให้ชดใช้เยียวยาค่าเสียหายที่เกิดขึ้น ทางโรงพยาบาล ก็ให้ความเห็นว่าการเสียชีวิตของผู้ป่วยนั้นเกิดจากอาการช็อก จากโรคเดิมของผู้ป่วยที่มีอยู่ก่อนแล้วก็ไม่จ่ายค่าเยียวยารักษาการเสียชีวิตดังกล่าว เมื่อทางโรงพยาบาลให้ความเห็น จากโรงพยาบาลก็ได้ นำความเห็นนั้นไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อให้ศาลปกครองนั้นเข้ามามีคำสั่ง ว่า ความเห็นมติของโรงพยาบาลนั้น ไม่ถูกต้อง และขอให้โรงพยาบาล หรือว่าหน่วยงานเข้ามาชดใช้เยียวยาค่ารักษาการเสียชีวิตดังกล่าว ศาลปกครองก็ได้ เมื่อได้รับคำฟ้องแล้วก็ได้เรียก ให้ แพทยสภาและก็วิทยาลัยแพทย์3หน่วยงานหลักซึ่งเป็นที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเข้ามาให้ความเห็น ในการรักษาของหมอดังกล่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น จากความ ผิดพลาดหรือเหตุสุดวิสัย หน่วยงานแพทย์3องค์กรดังกล่าวก็ได้ให้ความเห็น กับศาลปกครองว่าการรักษาที่มีหนองอยู่ที่แผ่นหลังนั้นจากการผ่าตัด ซึ่งทำให้ผู้ป่วยนั้นอาจจะเสียชีวิตจากการที่ ลิ่มเลือดเมื่อทำการผ่าตัดและลิ่มเลือดที่ หลุดอุดตันอยู่นั้นลิ่มเลือดที่ใน ขณะผ่าตัดนั้น ได้หลุด ออกมาแล้วลิ่มเลือดนั้นไปอุดเส้นเลือดดำ ทำให้ ผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตได้ เมื่อศาลได้ฟังความเห็นของแพทย์ ทั้ง3ดังกล่าวจาก3หน่วยงานดังกล่าวนั้นก็ ได้มีคำวินิจฉัยพิพากษาออกมาว่า การเสียชีวิตดังกล่าวนั้น เกิดจากเหตุสุดวิสัย ซึ่งลิ่มเลือดที่หลุดออกนั้นไป อุดเส้นเลือด ดำทำให้ผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตได้อันเป็นเหตุสุดวิสัย ซึ่งเหตุสุดวิสัยดังกล่าวนั้น หน่วยงานของราชการจะต้องเข้ามารับผิดชอบ จ่ายค่ารักษาเยียวยาเบื้องต้นให้กับญาติของผู้เสียชีวิต ดังกล่าว นะครับศาลก็เลยพิพากษาเพิกถอนมติของ โรงพยาบาลที่ว่า ไม่เห็น ไม่ถูกต้องว่าผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตจากโรค ดั้งเดิมหรือโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ก่อนแล้วแต่เกิดจาก เหตุสุดวิสัยจากการรักษา พยาบาลเบื้อง ที่เกิดมาที่ นายแพทย์ได้เข้าไปทำการรักษา ก็ได้ให้หน่วยงานของราชการที่เป็น หน่วยงานที่เข้ามา ดูแลรักษาเยียวยาเบื้องต้นต้องจ่ายเงินให้กับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ คดีดังกล่าวนี้ทำให้เราได้เห็น ว่าหน่วยงานภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลนั้นหรือว่าผอ.ของโรงพยาบาลให้ความเห็นเพื่อที่จะช่วยเหลือพวกพ้อง ของตนเองโดยมีความเห็นว่าการเสียชีวิตนั้นเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บเดิมของผู้ป่วยแล้วเกิดอาการช็อกเสียชีวิต แต่ มันขัดแย้งกับหน่วยงาน3หน่วยงานของราชการซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก แพทยสภาและวิทยาลัยนะครับ3หน่วยงานให้ความเห็นว่าการเสียชีวิตนั้นเกิดจากลิ่มเลือดหลุดและไปอุดตันเส้นเลือดทำให้การเสียชีวิตดังกล่าวได้และการเสียชีวิตนั้นเกิดจากเหตุสุดวิสัย ญาติของผู้เสียชีวิตจะต้องได้รับเงินชดใช้เยียวยาเบื้องต้น นะครับจากหน่วยงานของรัฐเห็นไหมครับ หากท่านมีปัญหา ท่านไปหาหมอไปหาแพทย์ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหน่วยงานของรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชน หากเราเห็นว่าเราคิดได้ว่า หมอนั้นรักษา โรคนี้อาการนี้ผ่าตัดนี้ผิดสุดวิสัย ญาติของเราหรือว่าคนที่เรารู้จักนั้นไม่น่าจะ การรักษานั้นไม่น่าจะทำให้เขาต้องเสียชีวิตได้หรือการรักษานั้นน่าจะเกิดจากเหตุอะไรบางอย่างความผิดพลาดของหมอหรือเหตุดังกล่าวเกิดจากสุดวิสัยแต่ไม่สามารถที่จะทำให้ ญาติของเรานั้นเสียชีวิตได้จากการรักษาดังกล่าว เราจะต้องขอความเป็นธรรมจากหน่วยงานและก็ขอให้เขาชดใช้เยียวยาค่ารักษาการเสียชีวิตดังกล่าว ได้นะครับโดยท่านจะต้อง ไปหาทนายความให้เขาทำคดีเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลปกครองชดใช้เยียวยาแต่หากแพทย์นั้นได้กระทำการรักษาโดยประมาทนั่นคือคดีอาญาแต่หากแพทย์นั้นได้ทำการรักษาและเกิดความ ผิดพลาดหรือเกิดจากเหตุสุดวิสัย นั่นก็คือเราขอ ค่ารักษาค่าเยียวยาการเสียชีวิตจากหน่วยงานของรัฐ เกิดจากเหตุสุดวิสัยในการรักษาพยาบาลดังกล่าวได้นะครับ คดีดังกล่าวคดีปกครองนั้น ซึ่งเราได้ กระทบได้รับผลกระทบจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานของรัฐ การกระทำนั้นทำให้เราญาติของเราเสียหาย ญาติของเราเสียชีวิต หรือเกิดการอาการบาดเจ็บที่หนักกว่า เดิมที่เราเข้าไปดูแลเข้าไปรักษาคำสั่งมติหรือความเห็นดังกล่าวนั้นกระทบต่อความเป็นจริงกระทบต่อสิทธิเสรีภาพหรือกระทบต่อ ทรัพย์สิน ของเรา เมื่อเราเห็นว่าเรานั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก คำสั่งของหน่วยงานของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐเขาสั่งโดยไม่ถูกต้องไม่ชอบหรือกลั่นแกล้ง เราต้องรีบไปปรึกษาทนายความที่เรารู้จัก แล้วก็ยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อจะ ร่างฟ้องให้เห็น ประเด็นความผิดความรับผิด ต่างๆ และก็พยานหลักฐานต่างๆ เพื่อจะนำเสนอต่อศาลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และก็เที่ยงตรงศาลปกครองจะได้เห็น ประเด็น การยื่นฟ้องความเสียหาย ตรงเนื้อหา อายุความ ต่างๆถูกต้องหรือไม่ หากท่านมีปัญหารีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐเมืองนครยินดีการปรึกษาครับ สวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.